มีภัยกันนะฮะเพราะว่าพายุตัวนี้เนี่ยพัดเข้าถล่มที่ทางเกาะคิวชูครับและคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าถล่มเกาะฮอนชูต่อไปก่อนเคลื่อนตัวออกสู่ทะเลได้ในวันพุธนี้ครับ รัฐบาลญี่ปุ่นแจ้งเตือนประชาชนกว่า 9 ล้านคนให้อพยพออกจากบ้านเรือนขณะที่ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนันมาดอร์พัดเข้าถล่มเกาะคิวชูซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ทางใต้สุดของญี่ปุ่นในช่วงของเช้าวันอาทิตย์ประชาชนหลายหมื่นคนเนี่ยนะครับใช้เวลาตลอดทั้งคืนทั้งวันอาทิตย์เลยพักอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว บ้านเรือนประชาชนกว่าประมาณ 350,000 หลังไม่มีไฟฟ้าใช้การขนส่งและธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างหนัก ขณะที่ทางการญี่ปุ่นเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมและดินถล่มเพราะว่าคาดว่าอิทธิพลของ ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนันมาดอร์ซึ่งเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลมที่จุดศูนย์กลาง 234 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก โดยปริมาณน้ำฝนอาจจะมากถึง 400 มิลลิเมตรภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ โดยการให้บริการรถไฟหัวกระสุนหรือว่าเรือโดยสารข้ามฟากและเที่ยวบินโดยสารหลายร้อยเที่ยวถูกยกเลิกร้านค้าและธุรกิจอื่นๆปิดให้บริการทั้งหมด โดยไต้ฝุ่นนันมาดอร์พัดขึ้นฝั่งใกล้กับเมืองคาโกชิมะใต้สุดของเกาะคิวชูเมื่อเช้าวันอาทิตย์ครับทำให้แม่น้ำสายหนึ่งในเกาะคิวชูเอ่อล้นฝั่ง สถานีโทรทัศน์ NHK รายงานว่ามีชายคนหนึ่งเสียชีวิตเมื่อรถยนต์ของเขาจมน้ำและอีกคนเนี่ยเสียชีวิตหลังจากที่ดินถล่มใส่แล้วก็ยังมีผู้คนสูญหายแล้วก็มีรายงานว่าพบผู้บาดเจ็บอยู่ที่ประมาณ 87 คนนะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นคาดว่านันมาดอจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกผ่านเกาะฮอนชูก่อนออกสู่ทะเลในวันพุธส่วนกรุงโตเกียวเมืองหลวงญี่ปุ่นจะเผชิญกับฝนตกหนักล่าสุดรถไฟใต้ดินสายโตไซ ระงับการให้บริการครับเพราะว่าน้ำท่วม ทางการญี่ปุ่นประกาศคำเตือนระดับ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในคำเตือนภัยพิบัติของญี่ปุ่นส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่าประมาณ 500,000 คนในเมืองคาโกชิมะ มิยาซากิโออิตะคุมาโมโตะแล้วก็ยามางูชิ ด้านนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นก็ต้องเลื่อนการเดินทางไปเยือนนครนิวยอร์กออกไปอีก1 จนถึง 2 วันครับเพื่อตรวจสอบผลกระทบจากพายุซึ่งเดิมเนี่ยมีกำหนดขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ที่สมัชชาใหญ่สหประชาชาติด้วย ขณะที่บรรดานักวิทยาศาสตร์คาดการณ์กันครับว่าในปีนี้จะมีพายุเกิดขึ้นหลายลูกแล้วก็มีความรุนแรงมากเนื่องจากว่ามีอิทธิพลจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่าลานินญา ประกอบกับอุณหภูมิเหนือพื้นผิวทะเลที่อุ่นขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกและแคริบเบียนก็เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอาจจะส่งผลกระทบด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยฮะผลกระทบเนี่ยนอกจากญี่ปุ่นก็มีที่ทางเกาหลีใต้ด้วยเช่นกันนะครับจากพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนันมาดอร์
大型で非常に強い台風第14 号は19 日にかけて九州の西を北上し、広い範囲で大雨。